สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆด้วยลูกมะนาวอันใหญ่บิ๊กเบิ้มนะคะ เอ่อ จะมาขโมยเหรอ ไม่ค่ะ ไม่กล้าค่ะ กลัวค่ะ กลัวเจ้าของเขาด่าเอา บ้านนี้ไม่กล้าจริงๆจ้า แค่มาถ่ายคลิปให้ชื่นชมว่ามะนาวลูกใหญ่กว่าส้มอีกจ้า หลังจากไปชื่นชมมะนาวเพื่อนแล้วนะคะ แม่ส้มก็กลับบ้านมาตำน้ำพริกกะปิอีกแล้วจ้ะ เพราะว่าไปเห็นคนอื่นเขากินพริกกะปิก็อยากกินค่ะ ใส่พริกแบบไม่นับเลยค่ะ ใส่กระเทียมสามกีบ แล้วก็น้ำตาลชูรส แล้วก็กะปิลงไปโขลกให้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วแม่ส้มก็อันนี้คือมะนาวค่ะ มะนาวที่แม่จุกคั้นเอาไว้เนาะ ยามที่มันถูกก็คั้นแช่ช่องฟิตเอาไว้ค่ะ แล้วก็ออกมาใช้อยากใช้เท่าไหร่ก็ทุบไป อันนี้คือมะเขือเหลืองของเพื่อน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 ที่เคยไปขโมยอยู่บ่อยๆอะค่ะ นี่เสร็จแล้วน่ากินมาก อร่อยมากด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ รสชาติจัดจ้านวันนี้ได้ดอกสโหน่มาด้วยค่ะ เอาดอกสโหน่มานะคะ ล้างให้เรียบร้อยแล้วก็มีผักตำลึงจ้ะ วันนี้จะกินชะอม ทอด ชะอม ไข่เจียวชะอม จะทอดแบบน้ำมันน้อยๆ แล้วก็ชะอมเยอะๆ แล้วก็ทอดให้ชะอมแน่นๆ หนาๆ อย่างเงี้ยค่ะ แม่ส้มชอบ วันนี้จะใส่ไข่ทั้งหมด สี่ฟองนะคะ เพื่อนๆค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็หยุมๆหยำๆอย่างนี้เลยค่ะ คลุกไปคลุกมาหยำๆหยำเนี่ย ทำเองกินเองใช้มือเองไม่เป็นไรมือตัวเองใช้ได้ค่ะ เทลงไปหนาๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ กวาดให้หมดเลยค่ะ อย่าให้เหลือเสียดาย นี่ได้ประมาณนี้ก็ขยอกขยอกค่ะ ไม่ให้เขาติดกระทะเนาะ กลับค่ะ ไม่เหมือนเดิมจ้า ทำกับข้าวถ้าไม่มีความไหม้นะคะ ไม่ใช่แม่ส้ม ข้างนอกไหม้ข้างในไม่สุกจ้ะ อันนี้ก็ไปเบาไฟลงแล้วเนาะ จะบอกว่าน่ากินมาก หอมมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือใบสโหน่ฉาบน้ำมัน เราไม่เติมน้ำมันเพิ่มนะคะ ใช้กระทะเนี่ยที่ทอดชะอมเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็ผัดไปเลย เคาะกระทะป๊กเป๊กป๊กเป๊กนี่ค่ะ แล้วก็ไปได้ชะอม เอ่อ ไม่ใช่ชะอม ตำลึงค่ะ ตำลึงเอามาต้ม เสร็จแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าจ้า
สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มากินข้าวกับแม่ส้มด้วยกันค่ะ เอ่อ แม่ส้มมีน้ำพริกกะปิ อยากกินน้ำพริกกะปิอีกแล้วจ้ะ เห็นคนอื่นเขากินกันเนาะ ก็อยากกินตามเขา แล้วก็อันนี้น้องเอามาให้ค่ะ ผัดฉู่ฉี่ปลา แล้ววันนี้ผักแม่ส้มก็จะมีชะอม ชะอมทอด ทอดแบบแน่นๆเลยจ้ะ เหมือนแพนเค้กเลยเพื่อนๆ แล้วก็มีดอกสโหน่มีหน่อไม้ แล้วก็มีตำลึงจ้ะ มากินข้าวด้วยกัน หาข้าวหาปลามานั่งกินเป็นเพื่อนกันค่ะ อันนี้ปลาอะไรนะ น้องบอกปลาแขยง หืม อร่อยมาก อร่อย ตำลึงค่ะ กินทั้งหนวดเลยเพื่อนๆ หนวดกุยกายมาก ราดไป อืม หน่อไม้เริ่มออกแล้วค่ะ ขออภัยนะคะ เผ็ดนะคะ อันนี้ปลาดุกค่ะ อร่อย <laughs> หมาหอน น้องครับ ปิดเบาๆลูก น้องเว อร่อย อืม กรอบอะ ชื่นใจอะ กินไม่เบื่อ เพิ่งกินไปเห็นเขากินก็อยากกินอีกแล้วค่ะ มะเขือเหลือง เผ็ดค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ